เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านพี่เขียวนะคะ จากสวน เอ่อใช้เวลานั่งรถก็ประมาณ สิบห้า นาที ขับแบบชิวๆนะคะ
เอามันกินข้าวไหนไงเนี่ย
และพี่มดจะบอกว่าการที่เรามาเที่ยวบ้านพี่เขียวทริปนี้นะคะ เรามาด้วยรถอะไร นี่ทุกคนดูข้างหลังรถ ดูข้างหลังพี่มด ดูค่ะ เราใช้ออฟโรดนะคะ ขับรถลงใต้นะคะ สามคันนะคะ นี่ ทุกคนฝ่ามันจะถึงได้นะคะ เราใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นั่งกันแบบ <laughs> เหงื่อแตก <laughs> มาด้วยรถออฟโรดเลยนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็หลังจากที่ลงมาจากสวนก็ relax relax กันไปนะคะ ทุกคนนี่มาหลังครัว นี่แม่พี่เขียวนะคะ <laughs> นี่ ผู้ที่ควบคุมพี่เขียวได้ทุกกระบวนการ <laughs> ตัวช่วยพี่มดเลยนะคะคุณแม่นะคะ นี่ผักที่เราเก็บมา เราก็ต้มเนอะต้มจิ้มน้ำพริก ผักหวาน ผักหวานบ้าน แม่บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ยอดทุเรียนนะทุกคน เนี่ย แม่ไม่ให้ แม่ไม่ไม่ผ่าน ไม่ให้กิน
ฉีดยาเพิ่งฉีดไปได้ไม่ได้สิบวันตี
อืม ไม่ได้สิบวันนะ ไม่ให้กิน ถึงต้มโดนไฟแล้วก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะแม่
อืม
อืม
โดนคุยเร็วก็ไม่ไม่ไม่ได้
อด
เพราะเป็นยา
กินผัก
ฆ่าแมลงไล่ไล่ไล่เรื่อง
อ๋อ ไม่เหมาะในการกินนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อดชิมไปไม่เป็นไร กินผัก ผักปกติที่เขากินกิน <laughs> จะดีกว่า เดี๋ยวต้มจิ้มน้ำพริก นี่ค่ะทุกคนและอีกมุมหนึ่งนะคะ
เกี่ยวมาเร็วมา แหลกแกเดินตีข้าวมาตาหนุ
นี่ บ้านน้าน้าเล็กน้าเล็กน้าเล็กน้าตี ธุรกิจพันล้านเลยนะคะทุกคนนี่
เอาเร็ว เกี่ยวเปล่าพี่เกี่ยวทำเดีย
ไก่ไก่ย่าง
อ่า
ไก่ย่าง
ไก่ย่างแพนด้า
อ่า
<laughs> เพราะว่าอะไรทำไมต้องพันด้า
ไปทุกที่แหละเนี่ยไม่
อ่า
นี
ไม่ต้อง
ส่งถึงที่เล่ย
ไปส่งถึงที่
ยิ่งยิ่งเอาแพนด้าไม่ต้องสั่งด้วย
เอ
ใช่
เดี๋ยวไปตะโกนเรียกเอง
อ
พี่เกี่ยวเอาเลยเอาเร็วเอาเลยค่ะเอาเลยน้ำ
<laughs> ทุกคนน่ากินมาก
นี่เป็นไก่ย่าง
ไม่ใส่เย็ดไหมอ่ะ
นี่
ไก่ย่างเงินล้านนะส่งลูกเรียนเมืองนอกนะตอนนี้
เออ เป็นไงเล่า
อ่า
น่ากินมากเลย
นี่
ก็จะ ก็จะพาไปลงยูทูบราคา
แล้ว ราคา
เออ
ราคาขายไงครับน้าเนี่ยครับ
ถูกถูกกว่าหัวหินไหม
ไม้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อไก่แถมข้าวเหนียว
บาทครับ
โอ้โห ข้าวเหนียวแถมถุงด้วย
พี่เกี่ยวเอาเร็วเอาเลย
ไม้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับ
หมายสิบบาทครับ
ทั้งหมดเนี้ยมัน
เมาเหรอ อ่าไอ้ไข่นู่นห้าบาท
ทั้งหมดนี่
นี่ห้าบาท
กับ
เออ
นี่สิบบาท
อ่า
เออ
แต่แม่
โอ้โหผมว่าแล้วไก่ย่างเงินล้าน ขายตั้งแต่ไม้ละสิบบาท
จริงๆถ้ามายี่สิบนี่พี่เกี่ยวมันต่อได้ล้านสิบบาทนี่มันจะได้เหรอ
ทุกวันนี้ ก็สิบบาท ยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็สิบบาทพี่อุ๊ด โอ้
เดี๋ยวต้องไปตามออโต้ว่าลอยไม้ออโต้กินแล้ว
เอ
โอ้แล้ว
อ กินแล้วเก็บตังค์ยัง
จ่ายจ่ายยังไม่รู้ โดนลูกค้านั่นด้วย
โอ้ยเดี๋ยวนะจริงเนี่ยเนี่ยไม้ละสิบบาทนะเนี่ย
นี
นี่ไม้สิบบาททุกคน
่ เออ
อ่าสั่งส่งหัวหินไปไหมครับเนี่ย
ไปไปไป
<laughs> นี่ไม้ห้าบาท
เออ
ไปกับกิ้งกือยักษ์
โอ้โหสุดยอดเลย
น้าแท้ๆของพี่เขียวเลยนะ
นะเลยครับเนี่ยคานตามกันมาเลย
นี่ อันนี้ ไปไปตรงไหนบ้างอะคะไปจอด
<laughs>
ไป
ตรงไหนบ้างอะคะ
มหาราช
ออฟฟิศอยู่ทางมหาราช
อืม
มหาราช
ที่หน่วยที่คลองทางโน้นนะนะใช่ไหมเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
<laughs>
มหาราช
โดน
มหาราชนี่อยู่ตรงไหนอะอ้วน
อ่าเส้นที่เรามาเมื่อคืนไงทางเส้น
อ๋อ
เกี่ยวอะไรเอาเลย
ทาง จาก นาสารมาบ้านพี่เขียวอะครึ่งทางระหว่างตรงนั้นนะเนี่ยออฟฟิศแกจะไปถึงตรงนู้นแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จะเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ นี่ตอนนี้ตอนนี้ขายมาแล้วประมาณสักสามสิบปี จะเป็นไก่เนี่ยไม้ละสิบบาทตั้งแต่โน่นจนถึงทุกวันเนี้ยคิดดู
อืม
แล้วนี่จะเห็นว่ารถจะไม่พอแล้วจะต่อลากพ่วงสาลี่ด้วย
<laughs>
เป็นพ่วงข้างพ่วงกับสาลี่
อืม
มันจะกลายเป็นกี่ล้อ
อืม
รถห้าล้อ
กระทบโควิดกระทบไหมนะตี
ฮุบวี
ผล
ทบไหมฮะ
กระทบไหมคะโควิด
โควิดไม่กระทบ
นี
ครับเพราะว่าเราส่ง
่
วิ่งได้เรื่อยๆ
ถึงบ้าน
เอ
อืม
อเพราะว่าเราไปถึงบ้านไม่มีผล
ไม่มีผลไง ไม่มีผล
สิบบาท
ยิ่งดียิ่งขายดีด้วยเพราะคนออกจากบ้านไม่ได้อะนะอืม
ขายขายขายดีนะหมดขายดีแต่ว่า
อืม
ตัวตีขายดีนะ
ช่วง
อ่าธุรกิจหนึ่งนะคะทุกคนใครที่
ตัวนี้ผม
เดี๋ยวนะในรถในรถคันนี้เนี่ยมองดูแล้วจะมี
กำลังมองหา ว่าทำอะไรขายดีในช่วงโควิดนะคะ
ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นย่าง
อะไรที่มันไปขายถึงบ้านคน
นะ
ไส้กรอกไส้กรอก
ได้อะ
ไส้กรอก
น่าจะดี
ไก่ย่าง
แล้วก็ไก่ย่างแล้วก็ไก่
แต่อันนี้คือแก
ไก่ย่าง
ย่าง
แก
แล้วก็ไก่ย่าง
แล้วก็แล้วก็
ทำมาเป็นสิบสิบ
แล้วก็
ไส้กรอก
ปีแล้วนะคะ
ไส้กรอกย่าง
<laughs>
กระติกนี่คือข้าวเหนียว มีน้ำอัดลม
อืม
มีชาเย็น
ถ้าใครเจอนี่ใครเจอแวะ เรียกได้เลยนะเรียก
โกตีโกตี
เออโซนโซนบ้านบ้านนาสารเหรอ
บ้านซ่องบ้านซ่อง
บ้านซ่องนาสารอะไรไป
บ้านซ่องเส้นบ้านซ่องไปห้วยมะนาว
โซนห้วยมะนาว
เอ้ย
โอ้ย
ญาติพี่เขียวเองนะคะ <laughs> เรียกได้เลย
ต้องไปเปิดเกี่ยวมากินไม่ตึงกะ
และรสชาติรับรองว่า
พี่พี่เขียวว่าต้อง
อร่อย
ต้องมี เอฟ ซี เคยซื้อกินมั่งแหละแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นญาติพี่เขียวหรือเปล่าเนี่ย
เออนี่พอรู้แล้วเป็นไง
โอ้โหไม่ซื้อแล้วเนี่ย
ไม่
โอ้ยเหมาดิเหมาเลยทีเนี้ย
<laughs>
ถ้าไปเจอบอกว่าเป็นบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของช่องมดเขียวชมไพรเนี่ยจะได้ส่วนลดทั้งหมด
ไม้ละสิบบาทเหลือสิบบาท
สิบบาทเท่าเดิม
<laughs>
เกี่ยวไหมชาเย็นหมดชาเย็นไหมชาชาเย็น
ดีเว้ยเอาดิหนึ่งไม้แหละ
พูดกินกินแล้วเมื่อเช้า
เอาเอาดิจิ้มไหมลองมาจิ้มไหม
อืม จิ้ม
จิ้มเลย
จิ้มค่ะ
ครับผมใส่เลยครับ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
นี่
มันไม่ต้องถุงเดี๋ยวมากินเลย
ถุงน้อยถุงน้อย
ถุง
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
มันเลอะ
เหรอ
ใช่
ป่าอืม
อืม
จิ้มไปดู
โอ้ต้องชิมหน่อยต้องชิมหน่อย
ครับ
ขอบคุณค่ะนี่อ้วนจ่ายตังค์เลยนะ
<laughs>
ครับเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายพร้อมกันเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
อืมชูนะกูลองชิมไหมฮะ
พี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
เนี่ย ต่างต่างกับโรตีตรงไหนรู้ไหม
เป็นไงพี่
อันนี้เขาไปเช็ดเฉพาะนี่
อ่าแต่แต่โรตี
ลูกค้าให้ลูกค้านี่
ลูกค้าอย่างเดียวถ้าโรตีนี่
อืม
ผืนเดียว
เช็ด
ทั้งร้าน
<laughs>
ทำเสร็จปั๊บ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 
เช็ดมือ
มือปั๊บ
ครับ
เอาน้ำมันลงกระทะปุ๊บ
จะจะทอดจะทอดแล้ว เช็ดกระทะ
คลุกกระทะปั๊บแล้ววางไว้เช็ดโต๊ะ
อื
เออ
ม
ใช่ไหม
พอทำเรียบร้อยเสร็จปั๊บเช็ดมือ
เช็ดมือ
<laughs> อันนี้ขาวจั๊วะ
แต่แต่อันนี้อันนี้
เฉพาะเฉพาะ
อันนี้คือลูกค้าหยิบอย่างนี้ปั๊บมันก็จะมี
ใช่
ติดใช่ไหมเอาไว้เช็ดนี่ได้แต่ร้อนๆก็เช็ดหน้า
นี่ ให้รายละเอียดกับลูกเอ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะ
ไอ้
มามาชิมหน่อยอ้วน
ไอโฮลองชิม
แต่ถึง
ตามเอาหิวข้าวก่อน
ขารู้ราคาอะไรก็กินเลย
ทุกคน นี่
เอาเอาอะไรไหมเอาอะไรเอาอะไร
เอาไปเลยได้เลยนะ
เกี่ยวอะไรเลยไหม
ไปเที่ยวเอาเร็ว
ได้พอเลยนะครับเนี่ย
ชาเย็นลองดูไหม ลองดูชาเย็นไหมอร่อยนะนี่เป็นชาโบราณนะเนี่ย
อืม ลองแล้วอ่ะ
อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ
ลองแล้วเมื่อเช้า
น้ำจิ้มแซ่บใช่
อืม
เป็นสินค้าขายดีตัวเนี้ย
อืมนี่
อันเนี้ย
signature ของร้าน
ใช่อ่ะตัวนี้
อืม
อ่าดูดินี่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยย่างแล้วมันจะหอมมากเลยเนี่ย
ตัวนี้เลย
อืม
ไอ้เนี่ยไอ้ไส้ไส้กรอกเนี่ย
ชาเย็นชาเย็นเดียวเดียว
รู้ลองไหมลองดู
ให้พี่อู๊ดแก
ใครไปอุดจะไหม
ให้พี่อู๊ดแกชิมเลยแต่ว่าแกไม่ค่อยกินเผ็ด
เหรอไม่กินเป็ดเหรอนู่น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 
เออ
โอ้โห
เอาไหม
กินไปเถอะ ไม่เอาไหม
ครับครับ
ครับ
ลองดูลองดู
เอาเดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วย
ไม่ต้องรอ
อืมอืมชาเย็น
เดี๋ยวกินเดี๋ยวเกี่ยว
พี่อุดลองครับขอบคุณครับ
ได้ชาเย็นด้วยทุกคน
นี่เป็นชานำเข้าจากไอ้นี่เลยนะ
จากอะไร
เป็นชาโบราณ
เป็นไงพูดรสชาติ
อ่าชาโบราณ ต้องกินต้องกินกับไส้ไส้กรอกเนี่ย
มาจาก โบราณ
หอมหวาน
เกี่ยวลูกข้าวดู
ชา
อืมอร่อย
อืม
มอง
เอาเลยไปแก้วเลย
กินหน้าร้านเลยโหประทับใจไหมห้าบาทมั้ง
อ้วนจะ ขออีกไม้ขออีกไม้ได้ไหม
ชาเย็นลอยไหมเกี่ยว
เอาดิ
ชาเย็นลอยไหม
เอาเลยหยิบไปเลย
ลอยเหรอ
อืม
ตามสบาย
เบอร์สอง โอเค
อ๋อนี่เป็นร้านลูกชิ้นชื่ออะไรนะโรงยูนิคล่ะ
ไหน
ไม่ใช่
โอ้ยเอาไม่ใช่ใช่ไหม
นั่นมันน้ำแข็งกระติกน้ำแข็ง
อ๋อ นึกว่าร้านขาย
อืม
ขายไก่
อืม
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 ชาเย็นนั้นขายดีนะพี่เกี้ยว
อืม
นี่ก็ signature ของร้าน
อืมชาเย็น
ชาเย็นกับ
ชาเย็น
ชาเย็น
นี่ไม่เย็น
โอ้ออกหยองเลยดิ
เอาพี่ล่วงกินน้ำไหมมา พี่ล่วงเอาน้ำไหม
ไป
ครับ
แล้ว
โอเค
อืม
ว่าแต่แต่นี่ก็ดังบอบอยู่แล้วนี่อ้อจองแล้ว
อร่อย
อืม
ว่าแต่แต่ไปใกล้นี่ก็ดังบอบอยู่แล้วยังอ้อจองแล้ว
นี่
เย้ ทุกวันนี้นะยังไม่พ้นปากทางนี่หมดไปครึ่งตู้
อืมเป็นไงล้ม
เซ
โอ้ยลงข้างทาง
รวบโอ้โหแม่ใจหายว่า ทางมันเอียงๆไงใช่ไหม
อืม
พอออกปากทางได้ปั๊บอีกครึ่งตู้เซอีกทางนึง
สวน วิ่งสวนกับซาเล้ง
ไปแล้ว
ไป
เอาอุปกรณ์เสร็จแล้วนั่นวิ่งดึงเด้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 งมันมาเลยเอาไก่
อืม
อืม
รุ่นมาเลย
ต้องรีบไปแล้วทุกคนถ้ายังไม่ไปจะโดนอีกหลายไม้
โดดเตียนเตียนเตียน
ไปไม่ลืมเลยนะ
อ่าไปละไปเลยแล้ว
อืม
ขายดีครับขายดีครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี พี่เขียวเจอต้องโบกโกตีนะฮะโกตีเหมาได้เหมา
ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
เอ้
เอ้
ไปแล้ว
ย ไปละนี่นี่
โชว์ skill เป็นไง เออทางไม่มองว่าแล้วทำไมเหลือครึ่ง
กลับไปด้วยขับรถไปด้วยนะหันกลับไก่ นี่ กลับมาอีกมุมนึง แม่ต้มผักเสร็จแล้วค่ะทุกคน พร้อม
นี่จะแบ่งแบ่งเป็นช่องถ้วย
อย่างนี้ก็ได้แม่ค่ะง่าย
ๆก็ได้นะ
อืมค่ะ
น้ำพริกหยิบ
นี่ทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่
อาหารมื้อนี้ของเรา
ปลาทูอ่ะ
โอ้ยบอกว่าน้ำพริกหยิบ
ทุกคน
แต่ว่า
อาหารมื้อนี้ของเรา
แห้งเออ
น้ำพริกปลาทู
แรกก็คือนี่เลย
เถียงเถียง
น้ำพริก
เข้าไปอีก
ปลาทู ปลาทอด โอ้โหนี่ผัก ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้
ยินดีนำเสนอ
อืม แล้วไอ้ลูกอะไรนะนั้นน่ะ
ลูกเหลียง
ลูกเหลียงลูกเหลียง
ลูกเหลียง
ที่เราเก็บ
จิ้มน้ำพริกพี่หมอชิมเลย ว่าเป็นไง
ปกติเนี่ยผมอยู่ผมอยู่เมืองกรุงไม่ค่อยได้กินรอยพวกเนี้ย
เออก็นั่นไงก็ต้องถึงได้แบบต้องรีบกินซะ
อืม เป็นไง เขาต้องปอกเปลือกก่อนหรือเปล่า
มันก็ออกมันๆนะ
อืม
มันก็ขมนิดหน่อยไหม
ขมลมๆเออนั่นแหละจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยแหละ
ขมลม
น่าจะอร่อย
โอเค เอาลุยเลย พี่เขียว
มา
น้ำพริก
คนน้ำพริกหน่อย ถามหน่อย พอ
น้ำพริกหยิบ ทำไมอ่ะ ทำไมคือน้ำพริกหยิบมัน
เพราะมันแห้งจนหยิบได้ใช่ไหม
โอ้โห
นี่ผักขึ้นแล้วป่ะ
โอ้โหพี่เขียวกินกินผักเต็มจานเลยโอ้โห
เอามือ ตักน้ำพริกหน่อย อืม
เอาลุยทุกคน เดี๋ยวพี่มดจะลองอันนี้ค่ะ นี่
มันกรึบ
กินได้
เฮ้ยเอาต้มเนี่ยไม่เห็นแล้วเช้า
อะไร
ไม่ตื่นเหรอ
ใครคะ
ออโต้อะ
อืมแล้วก็ยังอยู่แล้วอยู่อยู่ข้างใน
แล้วเมื่อเช้ายังไม่ตื่นที่ไปกันอะ
ยังไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานเย็นเลย อยู่เพื่อน
อืม อืม
ไง
ไม่รู้สึกว่ามันขมเลยเพราะว่ามันมีน้ำพริกแล้วอร่อยไปอีกอืมอร่อยค่ะทุกคน
อืม อืมเห็นไหมกรุบนะ
แนะนำ
มันจะคมลำๆไหม
ไม่ขมนะ
ไม่ไม่ขมอ่ะ
มันกรุบกรุบนะ
อืมกรุบกรุบ
มาลองนะ
ความจริงมันเคยนี่ ลูกหยี
ไม่ใช่
จริง
หมวยพี่หมอ
มันรสชาติหวาน
อืมอันนี้มันคือลูกหยีคนคนคน
มันจะหวานเลยอ่ะ
อืม
จะหวานหวาน
อร่อย
ใช่ไหม
ออกนะอร่อยเนอะ มันก็เอารสชาติอร่อย
ทุกคนลองไปทำกินกันดูนะคะ แต่ว่าคน
ไม่เสียแรงที่เราไปเด็ดมา
คนที่เนี่ยเรียกว่าชาวบ้านบ้านพี่เขียวเนี่ยก็น่าจะเคยกินกันแล้วแหละนะ เป็นอาหารของเขา
ยอดก็อร่อยนะยอด
แต่เขาไม่ค่อยนิยมกันพอ แกะออกมาปั๊บเนี่ยเก็บลูกมันมาปุ๊บเดี๋ยวต้นตาย
อ๋อ
เรียบร้อย
<laughs>
ก็หันมอง
มึงก็รู้นี่แล้วมึงยังเก็บ
มึงอย่าเอามาอีกนะ
<laughs>
มัน มันตายมันคิดถึงลูกมันนะ
มันคิดถึงลูกมันนะ
โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาต กินข้าวก่อนแล้วค่ะทุกคน ตอน
เห็นไหม
นี้เที่ยงนะคะทุกคน
ร้อยสิบมัน
ของพ่อเป็นอะไรเอร้อยไหมล่ะ
เที่ยงตรงกินข้าวแล้ว
จี เอ
จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ ร้อยสิบ
เอร้อยใช่ไหม
เก็บของเตรียมตัวกลับแล้วค่ะเรามา
ไม่ไม่เอร้อย
จี เอ็กซ์
แค่
จี เอ็กซ์ เฉย
ฮอนด้า เจ เอ็กซ์ ไง
คืนเดียว
ๆอ่าจี
จี เอ็กซ์
เอ็กซ์ ร้อยสิบ
เราเมื่อวานเรามาแวะ
ไม่ใช่เอ ร้อยนะไม่ใช่
วัดไอ้
ไม่ใช่
เอร้อยซูซูกิ
ไข่
เอร้อยมัน
ทำบุญไหว้พระเรียบร้อย
ซูซูกิ
แล้วก็เลยมา
เอร้อยซูกิ
จีเอล
ค้างบ้านพี่เขียวนะคะ
จีเอลก็แบบงั้น
แล้วก็เดินทางกลับนะคะเพราะว่า
นี่จีเอ็กซ์
มีจี ทีโอเนี่ยเล่นมากๆด้วยไอ้ไอ้เจ
พรุ่งนี้ พี่หมอมีธุระต่อนะคะ
เอ็กซ์ เนี่ย เจเอ็กซ์ร้อยร้อยยี่สิบห้า
จี เอ็กซ์ไง
เขาให้พ่อเท่าไหร่นะ
มันนะ
อาจจะมาน้อยวันหน่อย
มันจะซื้อรถใหม่
แต่ก็ถือว่าได้มานะคะทุกคน
มาให้เราพ่อไม่แลก เดี๋ยว
ต้นนี้ก็ออกใช่ไหมครับ
เอาออกหมด
ถ้างั้นถ้าต้นนี้สุกเมื่อไหร่อ่ะ
นอน
แจ้งแจ้งเขียวไปเลย
<laughs>
เขียว
นอนกินอยู่ใต้ต้น
ให้เพื่อนมาได้แล้วหนอนกินอย่างนี้เนี่ย
นี่ไม่เป็นมาเลยตอนนี้
แต่กินได้เยอะจริงมังคุดนะ
ฮะ
แล้วต้นมันต่ำด้วยนะดูต้นแต่ละต้นดิ เก็บง่ายเลยอะ
มันจะออกประมาณหน้าร้อนแล้วนะเมษาพฤษภา
นี่ก็พอทันทันกันแหละเดี๋ยวกูประกอบนี่พวกตึง
เมษา
อุณหภูมิตอนนี้สามสิบห้า
กูประกอบ
องศา
สงกรานต์พอดีนะ
ร้อนมาก ตอนเช้าก็เย็น
เปียให้มันดังปั๊บ
อ่า
ปั๊บตัดจะรู้ได้ยินถึงนี่เนี่ย
ใช่
รับทุเรียนนะนะ
ใช่
อืม
พอโยนทุเรียนมาจากข้างล่างอะนะ
พอแล้วเรา
กระสอบอะ
แล้วคนถือกระสอบอืม
ฟังอยู่นี่มันได้ยินผมมันชอบทำเป็นหูยาวนะ ดังปั๊บ
อืม
มันทำเสียงได้ด้วย
ต้องทำเป็น
นั่นเสียงไง
ต้องทำเป็น
นี่เรานั่งอยู่นี่ได้ยินเลยมันรับ
ลูกเล่นไงมีลูกเล่นไง
มันทักเปียตรงไหนครับ
ตักเปียที่กระสอบที่มันรับมันแหละ
เหรอ
มันทำยังไงนะมันรับปั๊บ
แล้ว แล้วมันไม่ช้ำเหรอ
ปั๊บ
อืมมันโดนกระสอบดิพี่
ไม่
มันเป็นกระสอบ
เราโยนมาเขาโยนไปเอาบอลปุ๊บมันจะกระสอบเฟี้ยว
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
มันต้องมีเทคนิค ต้องทำเป็นนะ รับ
แต่เราไม่เป็น
เรารับเองเคยแล้วอะ
นี่พ่อลองรับสิไหลหมดเลยเนี่ยตอนนี้
เออ
พวกผิดเข้าหา
อันตราย พี่เคยไหม
จะมีมีเสียงเหมือนกันโอ้ย
เนอะ
โอ้ย
<laughs>
ไม่ดังเขาปั๊บโอ้ยกูแมว
พี่เคยเหรอ
บางคนใช่บางคนเป็นบางคนฝีมือฝีมือยกงี้เลยฟาบแน่
ว้า <laughs>
จริงข้างหลังฟึบ
ไม่ บางคนมันมันเก่งบางคนมันรับ
โอ้โห
จริงเขามีลีลาพวกเนี้ยเขามีลีลา
เก่ง คน
รับยาก
บางคนมันเออบางคนมันตัดอยู่บนยอดใช่ไหมไม่มีกิ่งลงไงมันโยนอันนู้นเลยโยนรับฟบ
อื้อหือ
เก่งมันเก่งบอกรับนี่เป็นชำนาญ
เก่งเนี่ย
ต้องเกร็งข้อมือแหละเนาะ
มันมันรู้เลยแหละ
เคยตอนนั้นอะ
บางคนตัวเล็กๆแบกข้าวสารนะมันแบกแป๊บเดียวเราไป
ปีที่แล้วมั้งเขียวลองทำอะหล่น
ดึงขึ้นมันไม่ขึ้นเลยฮะ
เขาเหมือนพวกนี่ไม่เห็นเลยที่ว่ามันขนถ่ายแตงโมอ่ะ
คนตัวเล็กๆมันชำนาญ
อืมเนี่ยปุ๊บนะ
อืมใบ
ปั๊บเมียก็กินปุ๊บหลับ
อืม
กินไว้รู้ไหม
มันทำน้
ไม่ผมเคยทำพวกเนี้ย
พี่ตูนพี่ตูน
ไม่ไม่ผมเคยทำ
โอเคทำนะเออเออ
ทำ ทำทุกอย่างเลย
เมียเมียมองแบบไม่น่าเชื่อเลย
ต้องรอต้องรอให้ต้องรอให้เมีย confirm ก่อนว่าใช่ไหม
อะไรไหมผมทำเป็นทุกอย่างทำไมรู้ไหม พี่ไปฝึกดำน้ำดิ <laughs> แล้วพี่จะรู้ทุกอย่างได้มั่งไม่ได้มั่งนะ
<laughs> ดำน้ำเก่ง
ดำน้ำดำน้ำเก่ง
ำหมอก็ได้ทุกอย่างนั่งดูเพื่อนใช่ไหมหมอ
<laughs>
ได้ทุกอย่างนั่งดูเพื่อนนะเอ๊ะ
ก็ผมมีทุกอย่างแหละเมื่อกี้ที่
สุดท้าย
เออ
อยากได้มีดเพราะว่าอะไร
เอาให้เพื่อน
ใช้เพื่อนยืม
<laughs> ลาพ่อกับแม่แล้วค่ะ
เออ เอาอันนี้ไปแล้วไหม
น่าพี่เขียวได้อะไรมา
เดี๋ยวเครื่องเทเครื่อง
แอปเปิ้ลน้ำ
เออ
พี่เขียวได้แอปเปิลน้ำมา
ให้ให้มันหอมก็หน่อยหน่อย
อืมนี่กินได้ยังอ่ะ
ยังครับนะสุกหน่อย
เอาค่อยสุกอีกหน่อย
นี่จริงๆก็กินได้แล้วแต่มันกินได้แค่เนื้ออยากจะกินตัวผิวมันได้ด้วยไง
อืม
ให้มันงอมอีกหน่อย ไม่ต้องเหรอไม่ต้อง พอไปเรื่องมันจะกระแสอันนี้มันแหละ
ไม่ใช่ทุกที่อ่ะ
อืมหลายมากเลยตัวนี้นี่หมอน มา
ไปแต่ลงไป
ครับเอาเดียวบอก
เออเออ
ครับเอาเดียว
เออ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไปเจอกันเลยนะ
ไปแต่ลงไป
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าบัดดีบัดดี
พ่อสวัสดีค่ะ
แต่คนแบบนี้เป็นลานเป็นลานนะจ๊ะ
จ้า
เฮ้
เอ๊ะ ไป
ไปทางนี้นะก็
เออไปแต่ลงไปไปไป
ครับไป
ครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวถึงหนูโตบอกก็ดีครับ
อย่าไปขึ้นไอ้กูนะ
ครับ
เดินทางแล้วค่ะทุกคน กลับด้วยตอนนี้เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งนะคะออกจากบ้านพี่เขียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกลับถึงหัวหินกี่โมงนะคะ